เก่งจังเลยออมสินเก่งจังเลยลูก ลูกแม่เก่งมากเลย วู้ เบาๆลูกเบาๆค่ะ โอ้ยสงสารเด้ เบาๆลูกเบาๆก่อนเบาๆก่อนเบาๆก่อน เบาๆเบาๆใจเย็นๆใจเย็นๆลูก คนเคยกินนมนอนเนาะคนเคยกินนมแล้วรับค่านมมันนี่ก็สิรับค่าข้าว น่าสงสารลูกเบาๆเบาๆลูก เบาๆเบาๆ โอ้แม่สงสารลูกเด้ <laughs> โอ้ยเก่งจังเลย น้องเก่งจังเลย เบาๆลูกเบาๆเบาๆ หนูเก่งหนูเก่งลูก จะได้นอนเนาะ ลูกแม่เก่งจังเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หัดกลืนก่อนเบาๆลูกเบาๆเบาๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ เบาๆลูก <laughs> โอ้เก่งลูกเก่งเก่งลูกเก่งลูกแม่เก่ง เบาๆลูกเบาๆ ช้าๆ ดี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  เฮ้ย